เป๊ป กวาร์ดิโอล่า นายใหญ่แมนเชสเตอร์ซิตี้ ออกอาการเห็นใจ เพื่อนร่วมลีกอย่างลิเวอร์พูลที่โดน วีเออาร์ เล่นงาน จนพ่ายท็อตแนมฮอตสเปอร์ 1-2 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แม้ว่าลิเวอร์พูลจะต้องเหลือนักเตะแค่ 10 คน เนื่องจากการได้รับใบแดงของเคอร์ติส โจน แต่ก็ยังสามารถทำประตูได้ ด้วยการที่โมซาลาห์ส่งบอลให้หลุยส์ ดิอาซได้ทำประตู VAR เป็นเครื่องมือที่ถูกนำมาใช้ในการช่วยตัดสินใจของผู้ตัดสินบนสนาม ในเมื่อมีความละเอียดมาก การที่ว่าลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมล่าสุดที่ได้รับความเสียหายจาก VAR อาจหมายความว่ามีการตัดสินใจจาก VAR ที่ทำให้ลิเวอร์พูลได้รับผลเสียหาย อาจเป็นการปฏิเสธประตู หรือการตัดสินใจอื่น ๆ ที่ทำให้ลิเวอร์พูลไม่ได้รับประโยชน์ จากความเห็นของกวาร์ดิโอลาผู้จัดการของทีมเรือใบสีฟ้า แสดงให้เห็นว่าเขามีความคิดเห็นว่าระบบ VAR ได้เปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานของผู้ตัดสินบนสนามฟุตบอล ในทางปฏิบัติ VAR จะถูกใช้เมื่อมีเหตุการณ์ที่ผู้ตัดสินบนสนามต้องการความชัดเจนมากขึ้น และการตัดสินจาก VAR สามารถทำให้ผลการตัดสินของผู้ตัดสินบนสนามเปลี่ยนแปลงได้ กวาร์ดิโอลายังแสดงความเห็นว่าเขาเข้าใจความรู้สึกของลิเวอร์พูลเกี่ยวกับระบบ VAR แต่ยืนยันว่าการตัดสินเป็นหน้าที่ของหัวหน้าผู้ตัดสินบนสนาม และไม่ได้เป็นหน้าที่ของ VAR อย่างเดียว เขายังแสดงว่าเขาไม่ต้องการเกี่ยวข้องกับปัญหาเกี่ยวกับระบบ VAR และไม่สนใจเกี่ยวกับการปรับปรุง หรือแก้ไขระบบนี้